มาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์กันนะคะ นาฏยศัพท์เนี่ยเด็กๆได้เรียนตั้งแต่ตอนป .หนึ่ง แล้วลูกนะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ไหนใครจำได้นาฏยศัพท์มีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ จำได้ไหม อ่ะอันนี้คุณครูทำอะไรอยู่ลูก คุณครูทำอะไรคะ อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
จีบครับ
จีบปรบมือ
จีบค่ะ
เก่งมากเลยนะคะนรวิทย์เก่งมากลูกนี่คือจีบนรวิทย์จะจีบครูเหรอคะ จีบไม่ได้นะครูรุ่นใหญ่แล้วแก่แล้วลูก <laughs> ครูแซวเล่น <laughs> เออ เอาเพนพิชาขำใหญ่เลยอย่าขำมากเดี๋ยวน้ำหมากกระจาย <laughs> เออนะอ้าวมาเรามาดูนาฏยศัพท์กันดีกว่านะคะ อ้าว นาฏยศัพท์หมายถึงอะไรอ่านาฏยศัพท์ก็หมายถึงคำหรือคำศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำทางนาฏศิลป์ไทยนะคะเป็นศัพท์เฉพาะที่เอาไว้ใช้เรียกท่ารำเช่น ที่เด็กๆเห็นเมื่อกี้ที่เด็กๆบอกอันนี้คืออะไรนะคะ
จีบค่ะ
จีบนะเช่นจีบ
จีบ
อ่าแล้วก็อันนี้คืออะไรลูกนี่นี่นี่
หลับ ตั้งวง
ตั้งวงใครตอบเนี่ยตั้งวงโหปณธรเก่งมากเลยปรบมือให้กับปณธรนะคะนะมีจีบมีตั้งวงที่เด็กๆได้รู้จักเดี๋ยววันนี้เราจะได้ปฏิบัติกันนะลูกนะนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกนะคะคุณครูขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนนะ นาฏยศัพท์หมายถึงคำศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่าฝึกปฏิบัติเบื้องต้นของนาฏศิลป์ไทยนะคะเรียกท่ารำอย่างที่บอกนะคะเช่นนะจีบตั้งวงอันนี้ก็มียกตัวอย่าง นอกจากจีบกับตั้งวงแล้วก็ยังมีประเท้าประเท้าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะมาเดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่าง
ยกเท้า เป็นกริยาต่อเนื่องกับการประเท้า โดยยกเท้าขึ้นให้ฝ่าเท้าขนานกับพื้น ยกเท้าสูงระดับหน้าแข้งของเท้าที่ยืนรับน้ำหนัก
มา
เชิดปลายนิ้วเท้าขึ้น การยกเท้ามีสองลักษณะ คือ ยกเท้าหน้าสำหรับตัวนาง ยกเท้าข้างสำหรับตัวพระ
โอเค นี่คือการยกเท้านะลูกนะนี่คือการยกเท้านะคะอ่ะต่อไปต่อไป อ่านอกจากยกเท้าแล้วก็มีการประเท้าเรามาดูการประเท้ากันค่ะ อ่ะ
ประเท้า เป็นการใช้จมูกเท้าแตะพื้นแล้วยกเท้าขึ้น เช่น ต้องการประเท้าขวา เท้าซ้ายยืนรับน้ำหนัก ส่วนเท้าขวายืนเหลื่อมเท้าซ้าย วางส้นเท้าติดพื้น ย่อตัวลง และใช้จมูกเท้าแตะพื้นเบาๆ แล้วยกเท้าขึ้น
อ่านี่คือตัวอย่างนาฏยศัพท์นะคะยกเท้าประเท้านะลูกนะ มาดูการจีบ
จีบ คือการเอานิ้วโป้งจรดข้อแรกของนิ้วชี้ ส่วนนิ้วที่เหลือทั้งสามให้เหยียดตึงและกรีดนิ้วออกคล้ายพัด การ
อ่าอันนี้คือการจีบนะคะจีบคือนิ้วโป้งจรดปลายนิ้วชี้สามนิ้วเหยียดตรึงนะเหยียดตึงคล้ายพัดนะคะอันนี้คือตัวอย่างการจีบต่อไป ต่อไปการตั้งวง
การตั้งวง มือวง คือการตึงนิ้วทั้งสี่ให้ชิดติดกัน
การตั้งวงลูก
นิ้วโป้งหักเข้าฝ่ามือเล็กน้อย มือวงที่สวยงามต้องหักข้อมือขึ้นให้มากที่สุด สามารถกระทำในท่าตึงแขนหรืองอแขนได้ ตั้งวง
อ่านี่คือการตั้งวงลูกนะคะอ่าดูตัวอย่างไปแล้วต่อไปตัวอย่างสุดท้ายการล่อแก้ว ดูตัวอย่างการล่อแก้วค่ะ
ล่อแก้วหมายถึง การงอนิ้วกลางเข้ามาหานิ้วหัวแม่มือ กดทับลงบนปลายนิ้วกลางให้มีลักษณะเป็นวงกลม ส่วนนิ้วที่เหลือกรีดตึงแยกห่างจากกัน
นี่คือการล่อแก้วนะลูกนะอันนี้คือนาฏยศัพท์นะคะที่เด็กๆได้ดูกันไปนะลูกนะโอเคนะวันนี้ค่ะเราจะมาฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์กันนะคะเอาเอาเฉพาะจีบอย่างเดียววันนี้เราจะฝึกการจีบอย่างเดียวลูกมาจีบมีจีบอะไรบ้างมีจีบอะไรบ้างเรามาดูกัน เดี๋ยวเรา มา ฝึกปฏิบัติกันอ่ะอันดับแรกมาค่ะจีบหงาย มาค่ะจีบหงาย จีบหงายมาทุกคนยื่นมาด้านหน้าลูกจีบหงาย โอเคให้ครูเห็นทุกคนเลยนั่นแหละถูกต้องเดี๋ยวให้คะแนนทุกคนเลยนะคะที่เข้าซูมวันนี้นะไม่ต้องถ่ายรูปส่งนิติพัฒน์จีบหงายลูกอันนั้นมันจีบคว่ำ <laughs> จีบหงายอ้าวหงายอ่าจีบหงายดีมากค่ะสองมือเลยนะลูกนะสองมือเลยจีบหงายนะคะจีบหงายคือการหงายฝ่ามือขึ้นให้ปลายนิ้วชี้ชี้ขึ้นอ่า โอเคต่อไปจีบคว่ำค่ะ จีบคว่ำอ่า นี่ลงยืดแขนมาลูกนี่แล้ววิดสองแขนลูกสองแขน โอเคค่ะยืดแขนให้ตึงยืดมาด้านหน้านี่ลูก อ่าได้จีบคว่ำต่อไปจีบปกหน้าจีบปกหน้าค่ะ อ่าชี้มาที่ด้านหน้านี้ อ่าอย่าลืมสามนิ้วเหยียดตึงด้วยนะคะลูกนะจีบปกหน้าต่อไปจีบปกข้างลูก จีบปกข้าง โอเค ดีมากเลยค่ะอ่ะสุดท้ายเป็นจีบหลังจีบหลัง อ่าจีบหลังอ้าวยืนเลยลูก ยืนอ่าจีบอ่าหงายฝ่ามือขึ้น นั่นแหละแล้วไปด้านหลังลูกอ่าแขนเหยียดตึงโอเค เยี่ยมมากเลยค่ะอ่า อ่ะปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะ เยี่ยมมากลูกเดี๋ยววันนี้มีมีเพลงประกอบ ประกอบท่าเรียนจีบกันอืมเพลงจีบเพลงจีบ ยาม
เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันท
กางมือีค่ะ
นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้
นิ้วโป้งจะหล่นนิ้วชี้
นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง
จีบความ จีบหงาย
หักข้อมือเข้าหาแขนไว้หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน
อีกรอบหนึ่ง
เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันทีนิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หักข้อมือเข้าหาแขนไว้หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน
โอเค เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆในวันนี้นะคะปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะจ๊ะ